สมาธิ เป็นการฝึกฝนจิต จิตของคนเราถ้าไม่ผ่านการฝึก มันไม่มีค่ามีราคาอะไรเลยนะ เปรียบเหมือนกับสร้างม้าวัวควายนี่แหละ สร้างม้าวัวควาย ตัวไหนฝึกดีแล้วมีค่ามีราคาสูง ตัวไหนไม่ผ่านการฝึกไม่มีค่าราคาเลย สร้างม้าวัวควายตัวนั้น จิตของคนเราก็เช่นเดียวกันนั่นแหละ ถ้าไม่ผ่านการฝึกเลยจะไม่มีค่ามีราคาแต่ผ่านการฝึกดีแล้วก็มีราคาสูงนะ สมาธิก็เรียกว่าเป็นเครื่องเป็นการฝึกฝนจิตของเรานั่นแหละ ถ้าจะน้อมเพื่อฝึกฝน หรือจะน้อมมาเพื่อการกรอง ได้ทั้งนั้นแหละแล้วแต่เราจะ น้อมไปทางไหน เจตนาเราจะกลั่นกรองจิตของเรา หรือเราจะฝึกให้จิตของเราไปตามทางไม่ออกนอกทาง ให้ดูเจตนาของเรา น่ะสมควรการฝึกสมาธิหรือฝึก อบรมจิตของเราให้ไปตามทางนั่นแหละ ว่าจิตของเราก็ไม่ค่อยไปตามทางเลยเราออกนอกทางเสมอ ทางที่พระเจ้าสอนให้เดินนั่นแหละจิตเขา ไม่เดิน ไม่อยากเดินทางนั้น ชอบแต่เดินออกนอกทางนั่นนี่ นั่นจำเป็นก็ต้องฝึก เจตนา เราฝึกสมาธิเพื่ออะไรล่ะ ให้ดูเจตนาของเรา เจตนาดีผลมันก็ดีเจตนาไม่ดีผลมันก็ไม่ดี ถ้าไม่มีเจตนาก็ไม่เกิดผล โดยเจตนาของเรามีเจตนาอย่างไงที่เรา ฝึกฝนทำสมาธิ เพื่อการกรองจิตของเราหรือเพื่อ ฝึกให้จิตของเราไปตามทาง อะไรทุกอย่างก็ต้องผ่านการฝึก ถ้าไม่ผ่านการฝึกมันไม่ได้ นะสมาธินะเป็นของควรฝึกควรทำเอานั่นแหละ ไม่ควรประมาท ถ้าเราไม่ฝึก มันก็ยิ่งออกนอกทางเนี่ย ไม่ไปตามทาง คำว่าออกนอกทางมันออกไปหาทุกข์ แต่ไปตามทางก็ไปหาความสุข เราจะปล่อยให้จิตของเราออกนอกทาง มันก็จะดีหรือทำให้เราไปหาทุกข์ ทุกข์นั่นแหละอนาคตจะเป็นของเรานี่ เราบังคับไม่ให้ออกไป ไม่ออกไปนอกทางให้ไปตามทาง ถ้าไปตามทางก็ไปหาความสุขนั่นแหละ ต้องฝึกฝนเอา จิต จะน้อมเพื่อกันกองก็ดียิ่งกันยิ่งกล้ายิ่งละเอียดยิ่งมีพลังได้ จิตพระโมคคัลลา ท่านผ่านกันกันกองดีแล้ว ยิ่งกันยิ่งกล้ายิ่งละเอียดยิ่งมีพลัง ท่านจะออกไปที่ไหนก็ทั่วขณะจิตเดียว จิตไปถึงไหนกายไปถึงที่นั่น ว่าท่านฝึกดีแล้ว มันกันกองมาดีแล้ว ของเก่ามีนะจึงได้นะ ของเก่าไม่มีไม่ได้ พระโมคคัลลาก็ฝึกกันกองมาในภพในชาติแล้ว ไม่ว่าองค์ไหนแหละล้วนแต่ของเก่าทั้งหมด ที่นั่นพวกเราก็ฝึกฝนเอาละปัจจุบันให้มันได้เป็นนิสัยติดตัวไปนะ การนิสัยนี้แล้วก็ได้ทำต่อทุกชาตินั่นแหละ นิสัยไม่มีล่ะ มันไม่ได้ทำแหละอันนี้ ที่สาวกพุทธเจ้าท่านได้ท่านนี้ก็ล้วนแต่ของเก่าทั้งหมดนะของเก่ามีเอาของเก่ามาหนุน ของเก่ามีของเก่าเนี่ยมาหนุนนะนี่ มีพละกำลังนะของเก่า นี่พวกเราก็ควรสร้างเอาปัจจุบันเนี่ย ให้มันได้เป็นของเก่าติดตัวไป ไปเบื้องหน้าเราก็จะได้ทำต่อ ถ้าของเก่าเรามีนิสัยเรามีนะ ดีกว่ามันไปจมในกองทุกข์ จมในกองทุกข์มันไม่ดีนะ ก่อนอื่นก็ฝึกให้จิตของเราไปตามทางนั่นแหละก่อน ไม่ออกนอกทาง ถ้าออกนอกทางออกไปหาทุกข์ ทุกข์เราไม่ชอบแล้วก็บังคับจิตของเราไม่ออกนอกทางไปได้นั่น แล้วแต่เจตนานะ เจตนาของเราจะ เพื่ออะไรก็เอา ตามเจตนาของเรานั่นแหละ เจตนาเพื่อให้จิตสงบแล้วก็บังคับให้จิตสงบแหละอันนี้ แต่เจตนาเพื่อจะกันกอง การกลั่นกรองในสมาธินะ พิจารณาละเอียด อะไรทุกอย่างมาจากธาตุทั้งสี่มาจากของไม่มีนั่นแหละมาก่อขึ้น เป็นรูปเป็นนามเป็นอะไรต่ออะไรล่ะเดี๋ยวกับพวกฟังแตกสลายไป สู่สภาพเดิมของเขา เขามายังไงเขาก็สลายไปตาม สภาพเดิมของเขา ไม่มีอะไรแหละจีรังยั่งยืนมีแต่ของไม่เที่ยง พิจารณาถึงที่สุด การพิจารณาถึงที่สุดอย่างนั้นเป็นการกลั่นกรอง เราจะฝึกยังไงก็ได้อย่างนั้นแหละจิตของเรา ถ้าเราไม่ฝึกเสียเลยนะ มันก็ไม่มีค่าราคาแหละ ฉะนั้นสมควร ฝึก เราจะฝึกไปทางไหนก็เอาฝึกไป ตามทางของเราเนี่ยตามเจตนาของเราเนี่ย เป็นโอกาสดีแล้วพวกเราได้มาเกิดเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนา พบคำสอนพระพุทธเจ้า เรื่องศาสนาอะไรทุกอย่างถ้ามองดูอนาคตนะ มันยิ่งจะแย่แย่ลงเนี่ย ถ้าเราไม่ฝึกปัจจุบันเนี่ย มันไม่ได้เลย อนาคตมันยิ่งจะเป็นอย่างไรยังไงอีกนะ มันจะหาผู้ปฏิบัติไม่มีแหละ มีแต่กิเลสที่ทั้งหมดนั่น ดังนั้นต้องฝึกฝนปัจจุบันนี่แหละให้มันได้เป็นนิสัยเป็นปัจจัยติดตัวเราไป